เมื่อ 11 ปีที่ผ่านมา ถ้าหยาดน้ำนี้ เป็นหยดน้ำตาของคนที่ถูกฆ่าตายเมื่อ 11 ปีที่แล้ว อย่างที่ผมว่า ร้องไห้ลงมาเพื่อนเอ้ยร้องไห้ลงมา ร้องมา เพราะ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ ผมก็ร้องไห้ให้กับเหตุการณ์นี้แล้วเช่นเดียวกัน ผมก็หลั่งน้ำตา ให้กับพลังของคนหนุ่มสาวให้กับพลังของลูกหลานที่เขายื่นมือมาซับน้ำตาเราที่เขายื่นมือมาโอบกอดการต่อสู้ของคนเสื้อแดง ดังนั้น ผมอยากจะให้ น้ำตานี้เป็นน้ำตาสายสุดท้าย ผมอยากจะให้ ซากร่างไร้วิญญาณของพวกเราเมื่อ 11 ปีที่แล้ว เป็นความสูญเสียสุดท้าย ไม่ควรมีประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศคนใด ต้องถูกฆ่าตายโดยรัฐ เพียงเพราะพวกเขาเรียกร้องทวงถามอำนาจซึ่งเป็นพวกเขาอยู่แล้วโดยชอบตลอดมา ประชาชนไม่ประสงค์จะแย่งชิงอำนาจจากมือใคร ประชาชนไม่พึงประสงค์ ที่จะไปโค่นล้มทำลาย องค์กร ผู้คนหรือพลังใดๆในสังคมนี้ แต่ประชาชนต้องการยืนเหยียดตัวตรงแล้วบอกทุกคนว่าเราคือเจ้าของอำนาจสูงสุดที่แท้จริงในการปกครองประเทศไทย เราต้องการยืนในที่ของเรา เราต้องการสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมในฐานะมนุษย์ของเรา เราไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่านี้และเราจะไม่ยอมสูญเสียอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้วเช่นเดียวกัน ดังนั้น ก็ต้องขอเรียน ไปยังทุกคนทุกท่าน โดยเฉพาะผู้มีอำนาจ ว่าที่ผมมายืนอยู่นี่ ผมไม่ได้มาเปิดฉากสงคราม ผมไม่ได้มาเปิดหน้าท้าทาย แต่ผมเพียงมาบอกว่า ถ้าลูกหลานเขาลุกขึ้นมาเรียกร้องอนาคตที่ดีกว่า ถ้าลูกหลานเขาต้องการต่อสู้ เพื่อยืนยันว่าไม่ยอมรับบ้านเมืองที่ท่านส่งมอบให้เหมือนเช่นที่ผ่านมา ทางเดียวที่ท่านต้องทำ คือเปิดใจรับฟัง รักเมตตา แล้วชวนกันจับมือเดินหน้าไปพร้อมๆกับเขา เพราะประเทศนี้ กำลังจะอยู่ในความรับผิดชอบของเขาในอนาคตอันใกล้ข้างหน้า บ้านเมืองนี้ เป็นสิทธิ์โดยชอบของคนรุ่นนี้ ที่จะเรียกร้อง บริบททางสังคม ที่จะเรียกร้องรูปแบบการปกครอง ที่จะเรียกร้องการจัดสรรโครงสร้างอำนาจที่ถูกต้องชอบธรรมและดีกว่า ไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่เราจะต้องเผชิญหน้ากันด้วยโทสะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่ท่านจะจัดการกับเยาวชน ด้วยความโกรธเคืองชิงชัง เพราะแท้ที่จริงแล้ว การต่อสู้นี้ เขาทำในนามของคนรุ่นปัจจุบัน เขาทำในนามของคนเป็นลูกเป็นหลานของเราเขาทำในนามของคนรุ่นเดียวกับลูกหลานท่าน ถ้าคนอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารักลูกสาวฝาแฝดสองคนปานหัวใจขนาดไหน พ่อแม่ของเพนกวินรุ้งไผ่พ่อแม่ของเด็กทุกคนในเรือนจำก็รักลูกหลานปานสุดหัวใจเช่นเดียวกัน ถ้าผมไม่เห็นด้วย กับการคุกคาม กับการกดดัน ต่อลูกสาวนายกรัฐมนตรีอย่างไร ผมก็ต้องไม่เห็นด้วย